สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็มีเกี่ยวกับราคาข้าวเปลือกนะคะ ข้าวเปลือกไทย ตลาดข้าวช็อกไทยพ่ายเวียดนาม อินเดีย เมียนมา คว้าประมูลข้าว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จี ทู จี ฟิลิปปินส์ สามแสนตัน คาดราคาข้าวเปลือกดิ่งแน่นอน อ่า ข้อมูลแหล่งข่าวมาจากประชาชาติธุรกิจนะคะ รายงานว่า ผลการประมูลนำเข้าข้าวสาร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือ จี ทู จี ให้กับรัฐบาลฟิลิปปินส์ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่าผู้เสนอราคาที่ชนะการประมูลได้แก่ สาม ประเทศด้วยกันนะคะ ประกอบด้วย อินเดีย เวียดนาม และเมียนมา รวมปริมาณข้าวที่ต้องส่งเข้าไปนะคะ สามแสนตัน โดยอินเดียชนะประมูล สี่ ล็อต ปริมาณ เก้าหมื่นหกพัน ตัน ด้วยราคาตันละ สี่ร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ด ถึง สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ด เหรียญสหรัฐ ต้องส่งมอบไปยังพอร์ตเซบู ตักโลบา ซัมบงกา และดาเบา ส่วนเวียดนามชนะประมูลข้าวไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ตัน ด้วยราคาตันละ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสาม เหรียญสหรัฐ ต้องส่งมอบที่พอร์ตมะนิลาและเมียนมานะคะ ชนะประมูล หนึ่ง พอร์ต ปริมาณ สามหมื่นสามพัน ตัน ด้วยราคา สี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดสองห้า เหรียญสหรัฐ ซึ่งต้องส่งมอบที่พอร์ตมะนิลา ขณะที่ไทยเสนอขายปริมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ตัน ด้วยราคาตันละ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญสหรัฐ ซึ่งสูงกว่าราคากลางในการประมูลไปเยอะพอสมควร ที่ฟิลิปปินส์นะคะ เขาได้ตั้งงบประมาณไว้ ตันละ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญสหรัฐ ซึ่งครั้งนี้นะคะ ส่งผลให้ไทยแพ้การประมูลค่ะ การประมูลครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐครั้งแรกในรอบสองปี ซึ่งทางฟิลิปปินส์ตั้งเป้าหมายให้ผู้เสนอขายกำหนดราคารวมค่าขนส่งตันละ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ ซึ่งโรงสีข้าวนะคะ ได้เปิดเผยว่าผู้ส่งออกไม่มีการเปิดราคารับซื้อข้าวสารในประเทศเลย เพราะต้องรอผลการประมูลล็อตนี้ โดยทางโรงสีต้องอาศัยราคาอ้างอิงจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกณฑ์ ซึ่งปกติจะไม่มีราคาขายข้าวส่งข้าวขาวละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะผู้ส่งออกจะซื้อข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปผสมกับปลายข้าว ในสัดส่วน สองต่อหนึ่ง โดยราคาสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับข้าวสารขาวอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ บวกกับราคาปลายข้าวตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยเฉลี่ยหากคำนวณราคาที่ต่างประเทศชนะการประมูลครั้งนี้ ที่ตันละ สี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญ เท่ากับเป็นราคาข้าวสารที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากเปิดราคาประมูลแล้ว แนวโน้มราคาข้าวในประเทศต้องปรับลดลงอย่างมากแน่นอน เพราะโรงสีส่วนหนึ่งได้ซื้อข้าวเปลือกไปสต็อกไว้ก่อนหน้านี้ โดยคาดหวังว่าไทยจะชนะการประมูลครั้งนี้ ไม่มากก็น้อยแต่ก็ต้องผิดหวังและขาดทุนกันไปนะคะ ใครสต็อกข้าวมากก็เจ็บตัวมาก หลังจากนี้ยังไม่มีแนวโน้มว่าตลาดข้าวจะมีความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ ซึ่งในส่วนของผู้ส่งออกนะคะ ต่างก็มั่นใจว่าจะส่งออกในรูปแบบเอกชนต่อเอกชนได้ แต่หากสต็อกของผู้นำเข้าเยอะก็คงไม่มีการสั่งซื้อเพิ่มอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ถ้าใครสต็อกข้าวไว้ขายนะคะ ก็คงต้องตรวจสอบราคากันให้ดีนะคะ ไม่งั้นอาจจะขาดทุนยับเยินได้ เพราะว่าไทยแพ้การประมูลไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการทราบข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติม ก็ฝากติดตามทางช่องไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ